เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างเป็นข้อที่ 4 ให้หนูดู ตัวนี้เราพยายามจัดตัวที่มันดูยุ่งๆให้ง่ายขึ้น อย่างในข้อนี้ก็จะเป็น 999.9 ครูก็จะเปลี่ยนให้เป็นจำนวนที่เป็นจำนวนเต็มลบด้วยเลขอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่ง 999.9 ตัวนี้มันคือ 1,000 ลบด้วย 0.1 แล้วค่อยเอามาคูณด้วยลบ 0.7 แล้วเราก็จะทำต่อไปโดยใช้สมบัติการแจกแจง นั่นคือหนูเอา 1,000 คูณด้วยลบ 0.7 การแจกแจงคือการเอาคูณเข้าไปทีละนิดเนาะ ก็ 1,000 คูณด้วยลบ 0.7 เสร็จ ก็เอามาลบด้วย หรือว่าเขียนเป็นเครื่องหมายบวกก่อนก็ได้ตัวนี้ แต่ว่าเขียนลบเลยก็ได้ครูไม่ว่า ก็เอาลบ 0.7 มาคูณด้วย 0.1 ก็จะได้เป็น 0.1 คูณด้วยลบ 0.7 อันนี้วงเล็บก็ไม่ได้อะไรมากนะนักเรียนก็หนูก็จะใส่เป็นวงเล็บก้ามปลา เอ้ยก้ามปูหรือเปล่า ประมาณนี้แหละ ก็จะได้อย่างนี้ อันนี้ก็ใส่วงเล็บไว้เหมือนกัน ก็ทำต่อ 1,000 คูณด้วยลบ 0.7 ได้ค่าเท่าไหร่ก็มาลบต่อด้วยด้านนี้แบบนี้ ซึ่งของหนูมันจะเป็น 29.992 เนาะ เราก็จะเปลี่ยนไอ้ 29.992 นี่แหละให้เป็นตัวเลขตัวอื่น เพราะว่าเลขข้างหลังไอ้คูณด้วย 25 น่ะมันไม่ใช่ปัญหาเลยคูณด้วย 25 ปัญหาอยู่ที่ตัวนี้ หนูก็เปลี่ยนให้ได้ว่ามันคืออะไรลบด้วยอะไร ให้มันได้ 29.992 แล้วค่อยมาคูณด้วย 25